เช็ค เงินเข้าแล้ว โอนเงินแล้วอุดหนุนเด็กและบุตร รวมถึงผู้สูงอายุและผู้พิการ
ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว 3 TV เอาไว้เลย อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว 3 TV ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็ก ผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว 3 TV ได้แล้วที่ LINE แอดสามารถสแกน QR Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว 3 TV หรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า @782EFLUL แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว 3 TV ได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับสำหรับเช้านี้ก็มีเรื่องข่าวที่น่ายินดีมากนะครับ ก็เงินอุดหนุนเด็กนะครับผม บุตรและ ผู้สูงอายุ รวมไปถึงคนพิการนะครับ ก็ เงินจะโอนเข้าในวันนี้นะครับผม แต่จริงๆ ต้องแบ่งออกเป็น2ประเด็นเนาะเงินอุดหนุนเด็กโอนเข้าแล้วนะครับ ก็เมื่อ ตี 1ถึงตี 4ที่ผ่านมานะครับ สำหรับผมก็ธนาคารออมสินเงินก็โอนเข้าแล้วเนาะ สำหรับคุณป้าของผมนะครับผม ส่วนเงินผู้พิการและก็ผู้สูงอายุนะครับ 16 นาฬิกาหรือ 4 โมงเย็นนี้ครับรอติดตามได้เลย มีเงินเข้าแน่นอนนะครับผม แต่ว่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะเข้าสู่เนื้อหาโอนเงินของเด็กอุดหนุนเด็กนะครับเป็น รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับฟังกันเลยครับ ก็ในส่วนของ เงิน อุดหนุนบุตรนะครับผมหรือเด็กนะครับผม กรมบัญชีกลางนะครับยืนยันจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมดูแลกลุ่มเปราะบางได้อย่างทั่วถึงแน่นอน ก็ขอบคุณสำหรับ เว็บไซต์ฐานเศรษฐกิจด้วยครับสำหรับข่าวสารในวันนี้นะครับผมเช้านี้ วันที่10สิงหาคมก็คือวันนี้นะครับเช้านี้เลยกลุ่มเปราะบางนะครับ ที่ประกอบไปด้วย เด็กแรกเกิดผู้สูงอายุและคนพิการนะครับผม เตรียมรับเงินเบี้ยยังชีพประจำเดือนสิงหาคมนะครับผม โดยในส่วนของเด็กแรกเกิดจะได้รับเงินอุดหนุนบุตรหรือเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะครับจำนวน600บาทนะครับผมซึ่งเงินจะทยอยโอนเข้าบัญชีผู้ปกครองที่ได้แจ้งเอาไว้นะครับผม สำหรับรอบเดือนสิงหาคมนี้ผู้ ปกครองนะครับผมส่ง คำขอเงินอุดหนุนเด็กเนี่ยมาจำนวนมากเลยก็คือ 1,696,290 รายเลยนะครับคิดเป็นเงิน ประมาณ 1,015 ล้านบาทเลยนะครับ สำหรับ เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดหรือเงินอุดหนุนบุตรเนี่ยโอนเข้าแล้วนะครับ แม่ผู้ปกครองทุกท่านไปเช็คได้เลยนะครับโอนเข้าตั้งแต่ตี 1ของเมื่อคืนแล้วนะครับตี 1ถึงตี 4นะครับเขาจะทยอยโอนเข้านะครับสำหรับใครที่ไม่ได้รับนะครับ ให้โทรไปสอบถามหรือโทรเช็คเลยนะครับ หรือเข้าที่เว็บไซต์ได้เลยนะครับไปเช็คเลยนะครับว่าท่านตกหล่นสิทธิ์อะไรหรือพลาดอะไรไปนะครับ เป็นสิทธิประโยชน์ของท่านนะครับอย่าพลาดเด็ดขาด เขาโอนแล้วนะครับผมย้ำเลยนะครับเขาโอนแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ไปเช็คเลย แต่เงินผู้พิการและสูงอายุ4 โมงเย็นนี้นะครับ4 โมงเย็น รอติดตามได้เลยเดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้าผมจะมาอัปเดตให้ฟัง ผู้ปกครองนะครับสามารถตรวจสอบสถานะ หรือผู้ลงทะเบียนตนเองได้นะครับที่เว็บไซต์ ตามภาพนี้เลยนะครับผมหรือติดต่อที่ศูนย์ปฏิบัติการโครงการเงินอุดหนุนเพื่อเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดก็ได้ครับก็เบอร์โทรศัพท์ตามนี้เลยนะครับหรือโทรสายด่วนพม.ก็ได้นะครับ1300โทรเข้าไปติดต่อได้เลย รูปภาพตรงนี้ก็เป็นตารางเงินเข้าเนาะก็เดือนกันยายน ขออภัยครับก็เดือนสิงหาคมวันจันทร์ที่10 สิงหาคมก็คือวันนี้นะครับ โอนแล้วนะครับโอนแล้วย้ำอีกทีครับโอนแล้วนะครับอุดหนุนเด็กแรกเกิดอุดหนุนบุตรโอนไปแล้วนะครับผมเงินเข้าแล้วนะครับ ไปเช็คกันดูได้ โอเคครับเดี๋ยวพบกันคลิปวิดีโอหน้านะครับ4 โมงเย็นครับพบกันถ้ามีความคืบหน้าอะไรนะครับเกี่ยวกับเงิน ผู้สูงอายุและผู้พิการนะครับ4 โมงเย็นเดี๋ยวเจอกันนะครับถ้ามีข่าวความคืบหน้าอะไรผมจะทำคลิปวิดีโอมาแจ้งให้ทราบ ก็สำหรับคลิปวิดีโอเช้านี้ก็จบเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับฟังครับ ทำงานให้โดยสวัสดิภาพและสนุกกับงานครับ ขอบคุณที่รับฟังครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว 3 ทีวีไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐเงินอุดหนุนเด็กผู้พิการเงินเกษตรกรหรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชนหรือติดต่อโฆษณากับข่าว 3 ทีวีได้แล้วที่ LINE แอดสามารถสแกน QR Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลยหรือจะกดที่ลิงก์ข่าว 3 ทีวีหรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า @782EFLUL แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว 3 ทีวีได้เลยนะครับ หากใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าข้อสงสัยก็สามารถเม้นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับทั้ง YouTube และก็ Facebook นะครับใต้คลิปนี้เลยนะครับสามารถเม้นสอบถามคำถามปัญหาต่างๆนานาได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการได้รับเงินช้าหรือว่าไวนะครับแนะนำอย่าทักข้อความไปถ้าทักข้อความไปแล้วไม่มีทางตอบแน่นอนนะครับเพราะว่าระบบข้อความของ ข่าว 3 ทีวีทั้ง YouTube แล้วก็แชท Facebook ล่มนะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเล่นทักกันไปวันหนึ่ง 200-300 ข้อความนะครับมองไม่เห็นเลยนะครับขาวโพลนไปหมดเลยแนะนำให้เม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับถ้าใครรู้ก็สามารถช่วย มาเม้นตอบคำถามแล้วก็บอกเพื่อนหน่อยนะครับ ก็ช่วยๆกันเนาะนะครับ ข่าว 3 ทีวีก็ตอบไม่ไหวคำถามของท่านจะถูกนำมารวมกันแล้วก็ตอบคำถามในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับคำถามที่พ่อแม่พี่น้องที่จะถามกันในคลิปนี้นะครับผม ข่าว 3 ทีวีนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ถ้าไม่อยากพลาด ก็ติดตามข่าว 3 ทีวีเอาไว้ดีๆนะครับ เช่น Facebook ก็ไปกดถูกใจเพจข่าว 3 ทีวีเอาไว้เลยนะครับผม แล้วก็ YouTube ก็อย่าลืมกดติดตามเพจข่าว 3 ทีวีเอาไว้เลยนะครับ เพื่อที่พ่อแม่พี่น้องจะไม่ได้พลาดโอกาสสิทธิต่างๆ นานานะครับ เช่น บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเยียวยา หรือว่าโครงการใหม่ๆของรัฐบาลที่เขาจะมีมาช่วยเหลือประชาชนนะครับ จะได้เป็นการบอกต่อกันนะครับ ไม่ว่าเป็นเกษตรกรเงินอุดหนุนเด็ก หรือเป็นเงินช่วยภัยแล้ง เงินเด็กแรกเกิด เงินค่าเทอมลูกนะครับผม สุดท้ายนี้ข่าว 3 ทีวีไม่มีอะไรจะขอมากมายครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รับฟังรับชม ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยมีเงินมีทอง มีโชคมีลาภนะครับ อาจจะถูกหวยรางวัลที่1นะครับ ไม่ที่1ก็ที่2ที่3ก็ยังดีนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังฟังตอนนี้ ขอให้พบเจอแต่ลาภลอยนะครับผม ได้เงินได้ทองเงินทองไหลมาเทมานะครับ ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ สาธุ อย่าลืมกดติดตามช่องข่าว 3 ทีวีด้วยนะครับสำหรับนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ